ปัญหาความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เราจะแก้ไขได้อย่างไรนะคะ แล้วไพ่ที่เจนเปิดออกมานะ ก็คือไพ่ Six of Swords นะคะ หกดาบ แสดงว่าที่ผ่านมานะคะ ไม่คุณและเขาคนนั้นนะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน หรือว่ามันมีความคิดที่มันไม่ค่อยตรงกันนะคะ ต่างคนนะ ต่างพูดจารุนแรงใส่กัน ไม่คุณก็เขานะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชอบทำอ่า เขาเรียกว่าอะไร ชอบมีการกระทำที่ย้อนแย้งนะคะ เหมือนแบบว่าปากอย่างใจอย่างนะคะ หรือว่าตอนแรกตกลงกันไว้อีกอย่าง สักพักหนึ่งข้อตกลงนั้นนะคะ มันถูกละเมิดไป หรือว่ามันกลับกลายไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่พอใจกันนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะหมางเมิน หรือว่าแบบห่างเหินบางคนนะคะ อาจจะถึงขั้นว่าเลิกติดต่อกันไปเลยนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่ามันเป็นไปได้ไม่นานนะคะ ถ้าสมมติว่าความบาดหมางนะคะ มันทำให้คุณห่างเหิน หรือว่าเลิกติดต่อกันไป เพราะว่าสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะติดต่อกลับมานะ ความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่ามันเป็นการที่ว่าคุณนะคะ อ่า ทั้งสองคนนะ ตอนนี้ที่ทะเลาะกันอยู่อาจจะมีการถอยห่างไปนะคะ เพื่อปรับความเข้าใจ ปรับอารมณ์นะคะ ปรับ mindset ของแต่ละคนใหม่ อ่า แล้วเดี๋ยวสักพักนึงนะคะ ก็จะกลับมาคุยกันเนอะ อ่า เจนว่าไม่เกินสักหกวันนะคะ มันอาจจะมีทิศทางนะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นเกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์นะ ฉะนั้นคำแนะนำของไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าถ้าทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นไปตามสเต็ปเวลานะ ตัวเราก็ต้องมาทบทวนเหมือนกันว่า อ่า เราทำอะไรที่มันแบบย้อนแย้งกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า เหมือนว่าเราอาจจะไม่ชอบให้เขาทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าตัวเรากลับทำซะเอง เราอยากให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าตัวเรานะที่มันดูเป็นเด็ก ดูไม่มีวุฒิภาวะ ยังไม่เป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สติวุฒิภาวะนะคะ แล้วก็พูดจาดีๆใส่กันนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา มันก็จะทำให้ปัญหาความสัมพันธ์นี้นะ มันหลุดพ้นไปได้นะ ไม่เกินหกวันนะคะ มันน่าจะมีข้อสรุปอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ หันหน้ามาคุยกันนะคะ ไม่หันหลังใส่กันนะ เจนก็ขอให้พลังงานของไพ่ใบนี้นะคะ ส่งต่อไปถึงทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนะคะ มันกลับมาในทางที่ดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันผิดไปก็แก้ไขตัวเองนะคะ แล้วทำทุกอย่างให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบนะคะ พลังงานชอบอ่าสไตล์การอ่านไพ่ของเจนนะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะคะ